มีคำถามเกี่ยวกับ ไอ เอฟ มาบอกว่าไม่ดีไม่เชิงเกี่ยวกับ ไอ เอฟ เขาถามกันบอกว่าเนี่ยเราบอกว่ากินผักก็มีสารเคมีกินปลาก็มีสารเคมีจากโรงงานอุตสาหกรรมกินอาหารทะเลก็มีโลหะหนักกินน้ำฝนก็มีสารเคมีคือรอบตัวเนี่ยมีสารเคมีหมดเลยหลายคนก็เลยถามว่าเราจะทำอย่างไรดีหรือเราจะต้องกินอะไรดีถึงจะสามารถขับสารพิษเหล่านี้ออกจากร่างกายได้ผมก็เลยบอกว่า ไอ เอฟ เพิ่มการขับสารเคมีออกจากร่างกายต้องเข้าใจกลไกก่อนนะกลไกก็คือกลูตาไทโอนที่เราพูดถึงในอาหารเสริมเนี่ยคนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดว่ากลูตาไทโอนคืออาหารเสริม ผมบอกว่าถ้าใครก็ตามบอกว่ากลูตาไทโอนคืออาหารเสริมเนี่ยผมบอกว่ามันก็ไม่ผิดแต่มันไม่ถูกจริงๆแล้วร่างกายของเราเนี่ยมีอวัยวะหนึ่งที่ชื่อว่าตับตับจะมีหน้าที่ขับสารพิษออกจากร่างกายอยู่แล้วโดยสารที่ตับผลิตขึ้นมาชื่อกลูตาไทโอนแต่เผอิญว่ามนุษย์เราฉลาดมนุษย์เราฉลาดขนาดไหนฉลาดขนาดที่ว่าอ๋อรู้ว่ากลูตาไทโอนเนี่ยพอเอามาวิเคราะห์ดูแล้วมันคือกรดอะมิโนสามตัวต่อกัน มันคือกรดอะมิโนตัวที่หนึ่งตัวที่สองและตัวที่สามต่อกันมันอ่านยาวๆว่า L กลูตาไทโอนมนุษย์ก็เลยผลิตมันขึ้นมาแบบที่ผมผลิตแบบนี้ในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าพอเราอายุเกินยี่สิบสองปีระดับกลูตาไทโอนที่สร้างที่ตับจะลดลงทำให้มีสารพิษค้างๆอยู่ในร่างกายได้ง่ายน่าจะเริ่มหมองคล้ำร่างกายจะเริ่มอ่อนเพลียแล้วก็จะเกิดโรคต่างๆมากมายมนุษย์ก็เลยผลิตกลูตาไทโอนขึ้นมาเพื่อขับของเสียออกจากร่างกายพวกสารพิษมันก็จะออกจากร่างกายได้ง่ายขึ้นแต่สิ่งที่เป็นผลข้างเคียงทุกคนความเข้าใจผิดของคนส่วนใหญ่โดยเฉพาะคนไทยก็คือคนไทยคิดว่าการกินกลูตาไทโอนหรือฉีดกลูตาไทโอนเพื่อทำให้ผิวขาวผมบอกว่ามันเป็นผลข้างเคียงแต่เป็นผลข้างเคียงที่คนไทยชอบคนไทยก็เลยนิยมคิดว่ากินกลูตาไทโอนหรือฉีดกลูตาไทโอนเนี่ยเพื่อทำให้ผิวขาวแต่ไม่ใช่กลูตาไทโอนมีหน้าที่ในการขับสารพิษออกจากร่างกายส่วนการกินหรือการฉีดเนี่ย เขาแค่หวังผลข้างเคียงเพื่อทำให้ผิวขาวอมชมพูก็เท่านั้นเองนะครับส่วนใครก็ตามอยากกินแบบผมมาผมเลือกกลูตาไทโอนมาจากธรรมชาตินะครับสามารถพิมพ์คำว่ากลูตาแล้วก็สอบถามทีมงานได้นะการทำ ไอ เอฟ เนี่ยเขาพบว่าจะช่วยลดโอกาสการเกิดเบาหวานได้ด้วยดังนั้นเขาทำการทดลองแบบนี้เขาทำการทดลองตัวนี้นะเขาทำเอาคนที่ระดับน้ำตาลเริ่มสูงขึ้นแต่ยังไม่ถึงกับต้องกินยาดังนั้นเบาหวานจะมีสองขั้นละกันสำหรับผมนะเขาเรียกว่าช่วงก่อนจะกินยาเบาหวานกับช่วงที่เริ่มกินยาเบาหวานดังนั้นช่วงก่อนกินยาเบาหวานคือคุณหมอที่โรงพยาบาลตรวจพบแล้วว่าระดับน้ำตาลเริ่มสูงขึ้นจากค่าปกติแต่ยังไม่ถึงจุดที่ต้องกินยาคุณหมอก็บอกว่าไปคุมอาหารออกกำลังกายแต่คุณหมอส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดผมแนะนำแบบนี้การที่เราเริ่มตรวจพบว่าเรากำลังจะเป็นเบาหวาน หรือ น้ำตาลเริ่มสูงขึ้นแล้วแต่ยังไม่ต้องกินยาเนี่ยแนะนำให้ทำ ไอ เอฟ จากปกติเรากินมื้อดึก สามสี่ ทุ่มให้ลากมื้อดึกมากินมื้อสุดท้ายไม่เกินหกโมงเย็นนี่คือ ไอ เอฟ แล้วนะแล้ว ไอ เอฟ สำหรับคนที่ อยากจะรักษาเบาหวานแล้วไม่ต้องกินยา คือการที่ค่อยๆลดข้าว ลดแป้งลดน้ำตาลมื้อเย็นหลังจากหกโมงเย็นร่างกายจะเริ่มดูแลตัวเอง เปลี่ยนไขมันมาเป็นพลังงานเปลี่ยนไขมันมาเป็นน้ำตาลกลูโคสเปลี่ยนไขมันมาเป็น ketone body ข้อเจ็ดเนี่ยมีการเถียงกันมากๆมีคนถามผมว่าถ้าเราทำ ไอ เอฟ เป็นประจำเราจะไม่เป็นมะเร็งใช่ไหมผมบอกว่าไม่ใช่ ถ้าเราไปศึกษาผมเคยถามคุณหมอหยกว่ากลไกในการเกิดมะเร็งมีกี่กลไกหมอหยกบอกว่ามีหลากหลายมากๆเลยแต่หนึ่งในกลไกนั้นที่มีคนพูดถึงมากในยุคปัจจุบันคือ mTOR mTOR เนี่ยเขาพบว่าเราสามารถหยุดกลไกการเกิดมะเร็งของ mTOR ได้ ด้วยการทำ ไอ เอฟ แต่กลับมา ตำแหน่งเดิมนะครับที่หมอหยกบอกหมอหยกเริ่มต้นบอกว่ากลไกการเกิดมะเร็งมีหลากหลายกลไกแต่มีอยู่หนึ่งกลไกที่ชื่อว่า mTOR mTOR เนี่ยจะช่วยยับยั้งได้โดยการทำ ไอ เอฟ ดังนั้นการทำ ไอ เอฟ จะช่วย ยับยั้งการเกิดมะเร็งในกลไกของ mTOR แค่กลไกเดียวเท่านั้นกลไกอื่นไม่ได้ช่วยยับยั้งการเกิดมะเร็งดังนั้นข้อที่เจ็ดนะการทำ ไอ เอฟ อาจช่วยป้องกันมะเร็งได้หนึ่งกลไก ไอ เอฟ ไม่ได้เป็นวิธีการที่ทำแล้วจะไม่เป็นมะเร็งตลอดไปการทำ ไอ เอฟ ช่วยแค่หนึ่งกลไกในการป้องกันการเกิดมะเร็งดังนั้นปัจจัยอื่นๆทุกคนต้องไปดูเอาเองบางคนถามว่าถ้าเราจะรับประทานไขมันดีเลือกจากอะไรอาหารอันแรกที่ผมแนะนำว่าหากินง่ายไขมันดีนะคืออะโวคาโดเดี๋ยวนี้อะโวคาโดสั่งในอินเทอร์เน็ตก็ได้กินอะโวคาโดมีไขมันดีอันที่สองเดินเข้าไปใน ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปจะมีน้ำมันมะกอกน้ำมันมะกอกก็ถือว่าเป็นไขมันดีชนิดหนึ่งนะให้เลือกเป็น extra virgin olive oil หรือถ้าจะเอามาทำอาหารให้กลิ่นฉุนน้อยลงหน่อยก็ให้กินเป็น น้ำมันมะกอกเขาเรียกว่า light นะฮะมันจะมีคำว่า light อยู่ก็คือกลิ่นจะเบาลงหน่อยทำอาหารดีนะครับ ข้อที่สามนะสำหรับใครก็ตามอยากได้ไขมันดีคือกินจาก ธัญพืชธัญพืชชนิดต่างๆเช่นแอลมอนด์เมล็ดฟักทองวอลนัทฮัสเซลนัทแมคคาเดเมียพวกนี้จะมีไขมันดีตามธรรมชาติอยู่แล้วข้อที่สี่คือกินจากปลา เวลาเรากินจากปลาเนี่ยจะมี อี พี เอ กับ ดี เอช เอ ที่เราเรียกสั้นๆว่าโอเมก้าสามดังนั้นใครก็ตามที่ อยากได้ไขมันดีจากปลาก็กินปลาทะเลเลยแต่สำหรับใครก็ตามนะครับบอกว่าไม่สะดวกกินปลาทุกวันกินแบบผมก็ได้กินเป็นอาหารเสริมที่อยู่ในรูปของ อี พี เอ กับ ดี เอช เอ สกัดนะครับของผมจะกินเป็นนูวิทนูวิทจะหน้าตาอ่ะหน้าตาแบบนี้นะครับมีข้างๆพอดีจะหน้าตาแบบนี้นะครับนูวิทจะหน้าตาแบบนี้ในนี้จะใส่ อี พี เอ กับ ดี เอช เอ เข้าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่ง อี พี เอ กับ ดี เอช เอ เนี่ยตามหลักแล้วมันจะบำรุงตั้งแต่สมองดวงตาแล้วก็ระบบประสาทระบบไหลเวียนเลือดอยู่แล้ววิธีการกินกินง่ายๆครับถ้าเราไม่ได้มีข้อห้ามเช่นไม่ได้กินยาต้านการแข็งตัวของเกล็ดเลือดหรือยาต้านการแข็งตัวของลิ่มเลือดสามารถกินวันละหนึ่งแคปซูลได้แต่โดยส่วนตัวแล้วผม อยากได้มากกว่านั้นผมก็กินสองเม็ดคือแบบนี้ อืม ที่ห้ามสำหรับคนไข้ที่กินยาต้านการแข็งตัวของเกล็ดเลือดหรือลิ่มเลือดอยู่เพราะว่า อี พี เอ กับ ดี เอช เอ เนี่ยจะไปเสริมฤทธิ์กับยาต้านการแข็งตัวของเกล็ดเลือดและลิ่มเลือดดังนั้นใครที่กินยาต้านการแข็งตัวของเกล็ดเลือดหรือลิ่มเลือดห้ามกินนูวิทเด็ดขาด ห้ามกินนูวิทเด็ดขาดนะเพราะองค์การอาหารและยาแนะนำแบบนั้นว่าห้ามกินร่วมกันส่วนใครก็ตามถ้าใครสนใจนูวิทนะครับสามารถพิมพ์เจ็ดเก้าศูนย์ได้อ่าพิมพ์เจ็ดเก้าศูนย์วรรคหนึ่งก็คือรับหนึ่งกระปุกพิมพ์เจ็ดเก้าศูนย์วรรคสองคือรับสองกระปุกสำหรับคนที่สนใจนะครับสำหรับใครก็ตามที่อ่ารอสินค้าเวย์โปรตีนจากพืชนะตอนนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับปกติตัวเวย์พืชเนี่ยต้นทุนจะสูงมากผลิตยากมากเลยนะครับเวย์พืชเนี่ยใช้พืชสี่ชนิดเป็นพืชจากธรรมชาติเลยนะครับผมคัดเลือกเองกินเวย์จากพืชหนึ่งซองจะเทียบเท่ากับได้โปรตีนจากไข่สามฟองในหนึ่งกล่องเวย์จากพืชหน้าตาเป็นแบบนี้นะหนึ่งกล่องจะมีเจ็ดซอง ราคาปกติคือ หนึ่งพันสองร้อย บาทสำหรับใครสนใจก็พิมพ์ หนึ่งพันสองร้อย วรรคด้วยจำนวนนะครับโอเคนะครับใครก็ตามนะที่ฟังไลฟ์นี้ขอบคุณมากเลยที่แชร์ไลฟ์นี้ออกไป
Don't know what, don't know what is real, no lie.